ต่อกันครับโครเอเชีย
Recupera a posse de bola. Faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar.
เอาละครับ ญี่ปุ่น จะทำเม็ดสองได้ไหม
Vai ter que resolver sozinho a parada.
อ้าวได้จุดโทษซะงั้นครับเอาละครับญี่ปุ่น
Cima.
ได้จุดโทษซะงั้นครับ
Não,
มาดูภาพช้าอีกครั้งครับพลิกลูกนี้โอ้โหโดนเลยครับ
rapidamente.
เอาละครับญี่ปุ่น ศูนย์หน้าเรา
Vai pro pênalti.
เอาละครับไปคนละมุมครับลูกนี้ 2-0 ครับ เอาละครับความหมายของญี่ปุ่น โอ้โหลูกนี้มาแล้วครับ 2-0 เอาละครับ ถือว่าโล่งอกไปนิดครับสำหรับญี่ปุ่น ไม่รีบแล้วครับโครเอเชีย ต้องเคาะสายแล้วครับ โครเอเชียหมด หลังพิงฝาครับญี่ปุ่นอ้าว ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านโครเอเชียอีกครั้ง
E vai tocando bola.
เอาแล้วครับ โอ้โหเร็วจริงๆครับนี่ทำให้รีบเปิดนิด
Mais abertura, um espaço muito mais livre aqui para jogar.
โดนตลอดแล้ว ครับ ไปครับญี่ปุ่นมาทางตาขวา ล็อกเข้ามาสองนี่กำลังจะง้างอยู่แล้วมาเร็วครับ เอาครับเราก็ได้เหมือนกัน ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เซฟนี่เรียบร้อยเลยนะลูกนี้โอ้โห ดูครับลูกชิงมาโล่งๆเลยครับวิ่งเข้ามาแตะตะบันเลยครับลูกนี้
É uma oportunidade dessa bola aérea.
โอ้โหเขาดักทางได้แล้วครับ เขาเล่นสั้นตลอดเลย
Toca a bola.
ญี่ปุ่น 2-0 นะครับญี่ปุ่นนำโครเอเชีย ถือว่า แผนการเรายังดีครับ
Achar o caminho para chegar à área.
อ้าวมาแล้วครับพลิกลูกนี้ 3-0 ครับผมโอ้โห มาแล้วญี่ปุ่นแซง ครับผิดแล้วครับ นำห่างแล้วครับ 3-0 ดูภาพช้าพลิกลูกนี้โอ้โห 3-4 คนอยู่ตรงนั้นครับเอาไม่อยู่ครับ ญี่ปุ่นอ้าวโหมาโชว์ฟอร์มฮอตเลยครับรอบ 8ด้วยการ
Vai tocando bola.
ถล่มโครเอเชียไป 3-0 แล้วครับตอนนี้ อ้าวไปต่อครับ
Boa bola.
ญี่ปุ่นไปต่อครับ
Vai tocando bola. Tenta achar o caminho para chegar à área. A entrada desse jogador, eu acho que dá um algo mais, né? Porque além da habilidade, é um jogador que tem uma boa visão
กล้าเล่นครับกล้าเล่นกล้าพลิกครับ ญี่ปุ่น
de jogo e pode fazer jogadas combinadas, não somente as jogadas individuais.
ไปแล้วครับออกทางปีกขวา ล็อกเข้ามายังได้ ทำอะไรก็ดีครับ
E novamente, o passe não é preciso.
ส่งเข้า มา ผ่านเข้ามา อื้อหือ
Acabou não dando certo o lance.
โครเอเชียคิดอะไรไม่ออก เขี่ยไปก่อนครับ ญี่ปุ่นครับ ยิงเล่นยิงคึกครับญี่ปุ่น
Faz a abertura num espaço muito mais livre aqui para jogar.
ขอกันอยู่ ครับ 3-0 ครับถือว่าขาดเลยนะครับ สตีไข่แตกไม่ทันเนี่ย
Coloca bola.
ถือว่าแพ้ยับเลยครับเกมนี้
Stankovic. Deu certo sem querer.
อ้าวมาแล้วครับ พลิก โอ้โห2ครับ2เข้า2แล้วครับ จะง้างซะหน่อย ก็เป็นของเราอีกครับ
Lindo lance.
โอ้โหแล้วญี่ปุ่น เป้า
Foi falta em cima dele.
นี่ เปลี่ยนตัวก่อน เราเปลี่ยนมาแล้ว ครบ3คนแล้วนะครับ
Foi falta em cima dele.
ตอนนี้
São as duas substituições que nós pedimos no intervalo.
ถือว่า ขาดครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรทางเทคนิคนะครับ
Tinha dois jogadores que compõem bem o meio de campo, mas que têm característica
เราน่าจะเข้า รอบ 4ทีมสุดท้ายนะครับ
muito mais tática do que ofensiva. Agora não. E é o que vai dar uma dinâmica diferente.
เล่นสั้นครับผม ออกขวาไป
É uma oportunidade dessa bola
ง่ายจังเลยโดนเสียง่ายจังเลย แล้วโครเอเชีย มา สกัดออกไปฝั่งหลังญี่ปุ่น คนเคาะมาเซตมา ทีหลังครับ
Na quarta-feira da Liga Brasil,
เล่นลิงแล้ว อ้า วจะเล่นลิงซะหน่อย
brasileiro.
เขาก็พลาด
Duplo a gente se liga em você. Skol 360, a cerveja com churrascabilidade.
เข้าบอลเร็วครับ โอ้โห
Foi falta em cima dele.
จะได้สวนเร็วซะหน่อย ฟาวครับกรรมการให้เป็นโครเอเชียครับได้ลูกตั้งเตะ เปิด เข้ามาตรงนี้
Bola perigosa lá para dentro da área.
ยังไม่มีแผน
Saiu para fazer a defesa.
การอันชั่วร้ายอะไร ทำญี่ปุ่นได้นะครับตอนนี้
Essa defesa.
ญี่ปุ่น 2 นัดนี่
Virou o jogo.
ยังไม่เสียประตูมาก่อนครับ ถือว่า ใช้ได้เลยครับ อ้าวยูซีไปป้อน
Olha que boa bola nas costas da zaga.
ใส่เท้าให้เขา ไปแล้วครับ ล็อกเข้าในซัดลูกนี้ ยืนรับแบบสบายครับลูกนี้เบาเกิน
Ficou com ela aqui. Passou no primeiro lance, já foi cercado. Boa bola, foi acusado e competente.
ถือว่ามาถึงขนาดนี้แล้วครับน่าจะเป็นของเราครับที่ได้เข้ารอบ
Mais abertura, num espaço muito mais livre aqui para jogar.
จะชิ่งกันซะหน่อยเกมตรงนี้ถือว่ากล้าเล่นแล้วครับ
Olha que boa bola nas costas da zaga.
แต่นำขาดมาเนี่ย อ้าว
Globo, a gente se liga em você.
จะได้ไหมได้ประตูปลอบใจไหมครับ โครเอเชียบ้างไง ยังไงทำไงต่อขอหรือเปล่า ขอแล้วมาเอาแล้วครับเราสวนครับ
Os jogadores lutando para manter o resultado.
ทันไหมครับ ญี่ปุ่น ทันไหม มาแล้วครับล็อกเข้ามา หลังหักล็อกอีกครั้งอ้าวตรงนี้ ซัดโอ้โห ถากเสาออกไปจะได้เม็ดสีซะหน่อยจบไปครับ 3-0 ครับโครเอเชียแพ้ให้กับญี่ปุ่น นี่ครับ เราชนะโครเอเชียไป3-0ครับญี่ปุ่นเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับ มาดูผู้ต่อสู้ของเรานัดต่อไป เราเจอกับทีมบราซิลนะครับอุรุกวัยเจอกับอาร์เจนตินาผิดจุดนะครับเจอกับเยอรมันนะครับ มาดูครับบราซิลเสื้อเหลืองครับกางเกงน้ำเงินส่วนญี่ปุ่นครับ น้ำเงินเข้มครับเต็มชุด เราต้องเปลี่ยนคนที่ แรงไม่ เยอะเท่าไหร่ครับออกครับ มา พร้อมครับ นัดนี้ครับเป็น 4-4-2 ครับสำหรับ บราซิลครับเขาบุกทางขวานะครับนี่กองหน้าเขาจะเอ็นไปทางขวาเยอะครับ เขาน่าจะเห็นจุดอ่อนเรานะครับส่วนเราเหมือนเดิมครับ 4-3-3 เราเปิดเกมบุกครับ แต่ว่าได้ผลมาทุกนัดครับผม เราแพ้นัดเดียว คือนัดเจอเนเธอร์แลนด์ครับแต่เนเธอร์แลนด์ไม่ผ่านมาครับแต่เราผ่าน
Espaço muito mais livre aqui para jogar.
มา
Olha lá,
อ้าวป้อนใส่เท้า บราซิล
pela bola, conseguiu ganhar.
มาดูครับว่าเราจะผ่านทีมแซมบ้าได้ไหม เอาละครับ ญี่ปุ่น2ลูกนิดโอ้โหต้องออกแรงเซฟครับ ไม่งั้นโดน
Manda a bola para longe.
โอ้ เอา มองเข้ามา ไม่น่าเสียดายบอลเลยลูกนี้น่าจะปล่อยออกครับ
Toca a bola pro Dedé.
โอ้โหเรา2ลูกนี้เกือบเหมือนกันครับเราต้อง ถ้าเราจะให้ เคาะเหมือนกับ นัดที่ผ่านมานี่คงไม่ได้ครับสำหรับทีมแซมบ้าเราต้องหาไม้ตายครับด้วยการยิงไกลครับบ้างครับ
Recebeu.
แมว เอ้า แต่ออกไปเองซะงั้น น่าจะลวนแล้วนะครับจอย
Trocam bola.
มาครับ
Passou no primeiro lance, já foi cercado.
บราซิล ว่าไงลูกนี้บราซิล
Bola venenosa lá para dentro da área.
เขียวได้ไหม ญี่ปุ่น
Perceba pela reação da torcida que pediu que começa
เข้าเร็วจริงครับแซมบ้า น่ากลัวครับทีมนี้เต็มแชมป์ครับ
muito a
เต็งแชมป์ตลอดครับฟุตบอลโลก
De torcedor torcedor
ยิงเบาเกิน ขอบคุณครับที่ยิงเบา
lento, sem objetividade,
ไม่ได้กินข้าวมากินแต่เหล้า
tende a chiar. Na hora que acelera, a torcida sobe junto.
ครับไปแล้วครับ ตากกลางของญี่ปุ่น
E vai tocando bola. Kamada.
ยิงลูกนี้ เราต้องหาโอกาสยิงบ่อยๆครับ
Bochini. Botou na frente. Fritz.
ครับ
Recupera a posse de bola.
ขอทั้งเร็วทั้งแข็งทั้งใหญ่นะครับแถว2นี่ ขอได้ตลอดครับ อย่าให้พลิก เนย์มาหรือเปล่า
Deu certo sem querer.
โอ้ยเกือบแล้วครับ ดีนะครับชนเสา
Deu certo sem querer.
ไม่รู้ว่า ชนเสาหรือประตูเซฟลูกนี้มองไม่ทันไปแล้วครับทะลุ อ้าว ได้ไหมโอ้โหเตะออกไปเองครับลูกนี้
Faltou um bom apoio agora. Pegou de raspão.
มาดูกันต่อครับโอ้โหเสียดายมากครับ
Tenta achar o caminho para chegar à área. E vai tocando bola.
ถือว่าเราจะมีโอกาสครับเมื่อกี้
Nakata.
ผ่านอีกครั้ง ยิงตรงนี้อ้าวมาแล้วครับ 1-0 ครับเป็น ญี่ปุ่นครับขึ้นนำแล้วครับ ญี่ปุ่นขึ้นนำบราซิลไปเรียบร้อยครับเมื่อกี้โอ้โหลูกนี้ กองหลังของแซมบ้าครับสกัดไม่ได้ครับโอ้โห ส้มหล่นมาครับ นาทีที่24ครับของครึ่งแรกเอาแล้วครับญี่ปุ่น ขึ้นนำอีกแล้ว
Se continuar assim, faz mal.
ญี่ปุ่นขึ้นนำ อีกแล้ว
Porque existe uma fragilidade absurda e uma diferença muito grande entre as duas equipes.
มาครับ มาครับ มาแล้วครับ บอลลอง
Tenta organizar o lance.
อ้าว บอลลองครับมามืดครับวันนี้ญี่ปุ่น โดนสไลด์
E vai tocando bola.
ไม่ให้ผ่าน อยู่ไหนบ้างครับเพื่อนอยู่ไหน บ้างครับมาเอาบอลด้วย
Bola jogada dentro dos 29 do primeiro tempo.
ผ่านนะมา
E vai tocando bola.
สอดมาเร็วครับดูนี้ บุกนะครับยังบุกต่อเนื่อง
Cabeceou!
ยิงลูกนี้
Bateu pro gol, bateu para fora.
มาได้จบครับ ลูกนี้ เอาต่อไปนะครับ โอ้
Lindo lance.
ญี่ปุ่น
Boa bola.
เจ๋งลูกนี้ น่าจะได้เม็ดสองนะครับ
Bateu para fora.
โอ้โหลูกนี้ แป๊กครับแปรลูกนี้ จะผ่านเข้ารอบชิงได้ไหม แซมบ้าของเรา ญี่ปุ่นของเราครับไม่ใช่แซมบ้าของเราคู่ต่อสู้ แซมบ้าว่าไง ปีกขวา
Boa bola, bola cruzada e competente.
ขวาของ
Toca bola.
เอ้า ญี่ปุ่นยังรออยู่ถือว่าใช้งานได้ครับกองหลัง
Bem com o zagueiro.
เกี่ยวออกไป สกอร์เรานำอยู่ 1-0 ครับ รอบรองชนะเลิศ โอนเข้ามา เราดักได้อีกครับ
Fazer o corte.
แถวสองว่าไง ยังเป็นบราซิลได้บอล บราซิล
Tenta achar o caminho para chegar na área.
จะกระชากได้ไหม ยังเป็นของเรา
Só para dar mais emoção.
สเกียร์ไปไหนยังไม่มีใครครับ บุกหนังจริง เขียวไปก่อนครับตรงนี้หันหน้าไปไหนเตะไปนั้นอ้าวแม่นด้วยนิดเดียว เอาครับ ชอกมา คืน ไปแล้วครับญี่ปุ่นสวนแล้วครับ บราซิลครับบุกหนักจริง เอาแล้วครับจังหวะนี้ เจ๋งลูกนี้โอ้โห